ทำไมแพนด้าถึงกินแต่ไผ่ทั้งที่เป็นสัตว์กินเนื้อ แพนด้า สัตว์ที่น่ารักที่สุดในโลก กินแต่ไผ่เป็นอาหารหลัก คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมทั้งๆที่มันเป็นสัตว์ตระกูลหมี ซึ่งเป็นสัตว์กินเนื้อ ตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ แพนด้าจัดอยู่ในวงหมี ซึ่งเป็นสัตว์อันดับเดียวกับสุนัข แมว และหมีสายพันธุ์อื่น ๆ ที่ส่วนใหญ่กินเนื้อ ความลับอยู่ที่ยีน แพนด้ามียีนที่ชื่อว่า TAS1R1 ที่ไม่ทำงาน ทำให้พวกมันไม่สามารถรับรู้รสอูมามิ หรือรสชาติของเนื้อสัตว์ได้ดีเท่าสัตว์กินเนื้อทั่วไป ด้วยเหตุนี้เมื่อหลายล้านปีก่อน บรรพบุรุษของแพนด้าจึงเริ่มปรับตัวกินไผ่ ซึ่งเป็นพืชที่หาได้ง่าย และมีอยู่มากมายในถิ่นที่อยู่เพื่อความอยู่รอด น่าแปลกที่ระบบย่อยอาหารของแพนด้าก็ยังเป็นของสัตว์กินเนื้ออยู่ คือสั้น และไม่สามารถสกัดสารอาหารจากไผ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ต้องกินไผ่ในปริมาณมหาศาล ดังนั้นทุกครั้งที่เห็นแพนด้ากินไผ่เป็นตันๆ จงจำไว้ว่านั่นคือกลยุทธ์การเอาชีวิตรอดที่เกิดจากการปรับตัวทางพันธุกรรมอันน่าทึ่งของพวกมันนั่นเอง